สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเดือนทั้ง สิบสอง เดือนเป็นภาษาอังกฤษมาฝากค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ธันวาคม จบแล้วค่ะ เดือนทั้ง สิบสอง เดือน ฝึกท่องบ่อยๆนะคะ จะได้จำภาษาอังกฤษได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ